หรอกทำเลย
แท็กว่ายัง
แต่แล้ว
มาเปิดให้
ไปไหนเนี่ย
มีคนเข้ามาดูยัง
ยัง เอาแค่นี้แหละ อ้าวทำไมหายไปไหนอ่ะ อากาศอะ ในบ้านไซต์ก่อสร้างอะทำไม่หมด มองในแล้วนู่นไปอยู่นู่นตรงนู้น เอาให้รอบ บนฟ้าด้วยไอ้แจ็คบอก
เอาไปฉีดที่โกดังว่า
เอาไปฉีดที่อู่แจ็ค เดินไปเองนะโคลนเดี๋ยวแม่ลื่น อันนี้ฉีดไวกว่าไอ้ที่แบบมืออันนั้นเอาไว้พกรถอันนั้นเข้าอาทิตย์หน้าแจ็ค อันนี้มีอยู่แล้วขายตั้งแต่โควิดรอบแรกแล้ว พอดีว่ารุ่นเนี้ยตอนเนี้ยพวกร้านขายต่างๆเขามาเอาเยอะ ก็เลยทำรีวิววิธีติดตั้งให้เขา เอากลับมา โอ้ยมีเยอะ เฮ้ย มันมีตั้งนานแล้วอันรุ่นเนี้ย มีตั้งแต่โควิดรอบแรกแล้ว พอดีช่วงนี้มันขายดีก็เลยเอามาทำให้รีวิวให้ลูกค้าดู ให้เขาพ่นหลังเปิดร้านปิดร้านอ่ะในร้านพวกร้าน อาหารร้านเสื้อผ้าอะไรไปเอาเต็มเลย
มันเป็นละอองฝอยนะ
มันเป็นละอองฝอยมันจะไม่เปียกเท่าไหร่ อันนี้ให้สามีฉีดทุกเย็นนะคะหลังจากคนงานก่อสร้างออกไป ที่บ้านรีโนเวทอยู่
น้ำยานี่ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์นะ
ใช้น้ำยาพวกเดตตอพวกอะไรผสมน้ำเข้มข้นได้หมดนะคะเดตตออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เรา พ่นฆ่าแมลง อันนี้คือพ่นฆ่าแมลง
จริงๆแล้วอ่ะไอ้เครื่องนี้มันคือเครื่องพ่นยาฆ่าแมลง เขาก็เอามาประยุกต์พ่นยาฆ่าเชื้อโควิด ระวังน้ำ พันเดลต้าเป็น airborne นะยังอยู่ในอากาศได้นานอยู่เหมือนกันถ้าไม่มีแดด เราก็ต้องฆ่าเชื้อ โอเคจบการสาธิตแล้วนี่ ชุดนี้มีอย่างนี้ มีอันนี้เป็นถัง อยู่ที่ประมาณ 1,200 ไอตัวนี้400กว่าบาทเองค่ะปืนอ่ะ
ใครอยากเอาข้อความมา
โอเคแค่นี้แหละ